いっぱい
สวัสดีค่ะ今何時ですか
最近は
10時半
臨床で林業の方々が
11 時11時สวัสดีค่ะ เมืองไทย
栽培して、
11โมงครึ่งแล้วตื่นกันยัง
ただまだ日本の人の人件費が高いんで、
ก็วันนี้นะคะเรามา โรงงานค่ะ แต่ว่าไม่ใช่โรงงานแบบทั่วๆไปนะคะ ก็ยังอยู่ที่จังหวัดโทยาม่าเหมือนเดิม เดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บนึงก่อนไป จัดของในกระเป๋าก่อน สวัสดีครับ ไอชาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
みたいなことはもう
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดโทยาม่าเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาที่โรงงานแห่งหนึ่ง เป็นโรงงานผลิต ยารักษาโรคค่ะ ยารักษาโรคนะคะ ก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เราก็เพิ่งจะมารู้ตอนที่มาที่นี่แหละว่า จังหวัดโทยาม่าเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำยารักษาโรคค่ะ นะคะ ก็จะมียาที่ผลิตในโรงงานในจังหวัดนี้มากมายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ซึ่งวันนี้เราก็มาที่ ร้านขาย ของโรงงานทำยานะคะ แล้วก็มีเป็น workshop ให้สามารถลองทำได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็บรรยากาศในข้างในเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะคะ ดูญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ นี่นะ แล้วก็จะมีชั้นวางยา ไม่ใช่สิ ชั้นที่ขายของ แล้วก็ข้างในก็จะมีทัวร์แบบคุณลุงคุณป้ามาลงนะคะ ซึ่งแบบว่าโรงงานทำยาเนี่ยก็แน่นอนว่าผู้ใหญ่ก็น่าจะสนใจกันเนาะ แต่ว่าเราก็ว่ามันน่าสนใจดีเหมือนกัน และอันนี้ค่ะก็จะเป็นเครื่องปั้นยาลูกกลอนแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยค่ะ
飲みすぎた時に使うやつです。
นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ลองทำกันด้วย ยังไงรบกวนให้ คนอื่นถือให้หน่อยละกันนะคะお願いします
はい。では、こうやって持ち、小さく少し押さえながら、
อ๋อ
こう円を描くように、こちらへ。
ก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณลุงแกก็
両手でこう、
อ๋อ
おもちゃで、ちょっと押さえ。
แกใช้เครื่องเนี่ยตัดยาที่แบบเป็นแป้งปั้นๆเนี่ยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเนี่ยก็จะใช้อันนี้ ตัดข้างบนนะคะ เพื่อที่จะจะเป็นลูกกลอนค่ะで、円を描く。こんな感じですか？
はい、OK です。なかなか上手です。
うん。
あ、でも手前の方はくっついてますけどね。
お、本当？
あと2、3回でそっと持ち上げてみるといい。
オッケー。いいですか？
はい。
わ
この前はだったもん。
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
本当そうだよ。
โอ้ 全然ダメなんじゃないですか、これで。
不思議。あのね、お父さんがやるとね、綺麗にできるだけね、こういうふうになっちゃうんだよね。
あ、でも、ほら、この辺はまだ丸くなってるでしょ。
ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
あなた少し下手ね。
เอ๊ะこれまだいいんだけど、これはダメですよね。ดูดิ เอ๊
ああ、下手くそって言われるよ。
ะ タイから来ましたよ。
これ、普通です。
普通。
普通
はい。
タイランド。
大体みんな、
ああ。
ありがとうございます。
チャレンジすると、
はい。
プレゼント、ペーパーバルーン。
ああ、そうだね。
ลุงมีของปลอบใจให้ด้วยค่ะ เป็นบอลลูนกระดาษ
昔はこれくれただよね、置き薬でね。これ膨らませてみないといかんわ。
ถึงแม้ว่าจะทำผิดก็ตาม
膨らませてみなかんっていう。
はい
これ教えてやらないといかん。
これね、ここに穴が。で、ここから空気を入れます。
はい。อ๋อให้เป่าด้านในนี้
でも、
じゃあやろう。
うん、そうそう。
柄は toyama の柄ですか？
そうです。toyama のデザインですね。ここから。
ああ、できました。เป็นลูกโป่งกระดาษนะคะありがとうございます。
はい。
おーい。
はい、取ります。
はい、はい、もう一枚。
買った人はもらえます。
ありがとうございます。
ここ体験しないともらえないくらい今価値のあるものなんです。5枚で216 円もし
นี่ じゃあ回って
これ
見学してもいいですよね。
はね、みんな
นี่นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้
青い部分がいいな。海苔が入ってるのは、これ、海苔を強い
จะ持ってもらえますか？
はい、膨らまない。弱くすると空気入れた時にパッと
เป็นยังไงบ้างคะฝีมือการทำยาของเรา
やったやん、のこ。
แหม เขินจังให้
ね、やったじゃんね。
そうです。
タイだって。
タイから来ました。
可愛いでしょ、日本語上手だし。
ありがとうございます。
だからいっぱい
皆さんはどこからですか？
愛知県です。
愛知県。
愛知県から。
はい。
今ね、
やってる人は少なかったんで、
インターネットで
ああ。
放送してます。
こういうことをする人がいないんで、
出てもいいですか？
残ってる人は貴重な
<laughs>
お父さん。
人間国宝。
คุณลุงน่ารักคุณลุงมาจากจังหวัดไอจินะคะแต่皆さんเสื้อですよね。
だから1 枚いくらで売ってる時代に
そう。
toyama は何か面白かったんですか？
富山。
うん。お寿司？お寿司？何が良かった？
ます寿司。
ます寿司。
マス寿司ลุงนึกไม่ออกนะคะว่าอะไรดีที่จังหวัดนี้ก็เลยช่วยลุงนึกนะคะ ก็ชอบเป็นซูชิของปลามัตสึนะคะมาสุซูชิอะไรมาเยอะไปเรื่อยですね
ホタルイカね。
โฮตารุอิกะ
美味しいね。
แล้วก็เป็น
お酒飲む。
โฮตารุอิกะด้วยค่ะ ไว้ทานแกล้มกับคุณกับแกล้มกับเหล้านะคะありがとうございました
すごい上手。
โอ้ยเนี่ยแบบประทับใจคนแก่ญี่ปุ่นมากเลยค่ะ เขาแบบแข็งแรงกันนะคะ มาแบบมาเที่ยวกันเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็ซื้อของฝากกลับไปกันเพียบเลย เดี๋ยวยังไงได้ยินเสียงชัดไหม ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวใส่หูฟัง ชัดไหมคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ ถ้าชัดไม่ต้องใส่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้าก่อนดีกว่า จะบอกว่าข้างหน้าหน้าร้านขายยาเนี้ยค่ะ แบบว่ามันสวยมากเลยนะ เขาแบบ คือไม่ใช่ทำเพื่อแบบว่าเพื่อขายของอย่างเดียวอะแต่ทำให้เพื่อแบบว่าเหมือนอนุรักษ์วัฒนธรรมไปด้วยอะค่ะ นี่ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ อยากให้ดูด้านหน้านะคะ วึบ เนี่ยค่ะ สวยไหม ทำเป็นแบบว่าตึกโบราณตั้งแต่สมัยเอโดะอะค่ะ สวยเนาะ คือแบบทำเป็นตึกเก่าโบราณแล้วก็อยู่ท่ามกลางเมืองแบบนี้เลยอะโห เข้าใจทำ ใช่คุณลุงคุณป้าแกก็ชม <laughs> ดีใจค่ะ เนี่ยค่ะด้านหน้าโอ้สวยมากเลยเนาะร้านขายยา ก็ที่นี่ชื่อว่าร้านอิเคดายะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป ชมข้างในกันดีกว่า ก็เข้ามาก็จะมีเป็น อุปกรณ์เกี่ยวกับยาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ นี่เป็นกล่องยาของญี่ปุ่นเนาะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ถ้าเกิดใครที่อยากจะมาเที่ยวแต่ว่ายังไม่มีโอกาสก็ยังไงติดตามไลฟ์ติดตามอัปเดตจากพี่ไปก่อนนะคะ จะนำเที่ยวให้ทุกคนแล้วสักวันหนึ่งก็หนูก็ลองมาเที่ยวตามดูนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องตัดยาเหมือนกันสักครู่นี้ค่ะ ซึ่งลองสังเกตดูที่รูตรงนี้ค่ะ ขนาดของมันจะไม่เท่ากันนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดเล็กมากเลย เมื่อสักครู่นี้คุณลุงคนที่เขาสอนเขาก็ทำให้ดู อันนี้ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็นี่จะเป็นมุมแบบว่าขายน้ำชานะคะ ขายใบชาเพื่อสุขภาพ ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้วค่ะ แพ็กเกจยาก็จะแบบ simple เนาะ เรียบๆ อันนี้น่าจะแก้ปวดเมื่อยแน่เลยอันนี้บางทีเราก็ใช้อยู่เหมือนกัน เฮ้ยยาหมีดำ
これがもう
อะไรอ่ะ
ベストセラーです。
これは何に使う薬ですか？このクマの。
はい。これはね、胃腸薬。
ยาแก้ปวดท้องเหรอ
うん。あと、お酒を飲みすぎた時とか、二日酔い。
โอ้
うん、おお。
ใช้ในกรณีที่แบบว่าดื่มเหล้าแล้วเมาค้างก็ได้ด้วยค่ะเออดี แพ็กเกจยาสวยเนาะดูดิ อันนี้มีเป็นรูปดารุมะด้วยนี่เป็น รูปแบบเรโทร รูปดารุมะจะเยอะหน่อยเนาะ
元気出るやついますよ。飲みますか？あ、これ面白い。
เห็นแล้วแบบนึกถึงพวกสบู่ตานกแก้วอะไรอย่างนี้เลยเนาะแพ็กเกจแบบเรโทรดีอะ
んあ、そうですね。はい。多分ここのだと思いますよ。はい。なかなか、なかなかですね。
สวยอ่ะ
ああ、そういうのね、お昼ね。
これ昔からのパッケージですよね。
はい。そうです。
だいたいもの
300年前から。
うそ
本当本当。
300年
うん。
มันไม่เก่าขนาดนั้นหรอกมั้งอันนี้ยาแก้หวัดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องยาเนาะ赤い薬箱もう家にほとんどあるんですか？
そうですね。ここに箱を買って、
うん。
で、ここに薬を入れて、で、使うじゃないですか。で、薬を、昔は薬を売る人が来て、年に1回来て、
うん。うん。うん。はい。
ここ、箱を見て、
うん。
あ、これとこれとこれがなくなってますねっていう話で、
うん。うん。
じゃあこれと、じゃあこれを、補充っていうか、
う
また
ん。
足しておいて、また使ったら、また来年持ってきますねっていうのをやってましたね。
はいซึ่งกล่องยาญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาก็จะเรียกว่า อากายคุซึริบาโกะ
いえ、
อากายคุซึริบาโกะ
赤い。
นะคะนี่จะเป็นกล่องแบบเบาๆหน่อย ของไทยก็เหมือนจะมีเป็นกล่องเหมือนกันเป็นสีแดงแล้วมีเครื่องหมายกาชาดเนาะおすすめはありますか？
おすすめはやっぱり胃腸薬ですね。
そう。胃腸薬さっきのクマちゃんの
さっきのくまちゃんのと、
はい
あとこのハンゴンタンってやつですね。
อ๋อก็ที่แนะนำคือเป็นยาแก้ปวดท้องเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นรูปน้องหมีดำนะคะแล้วก็อันนี้ ตัวนี้ก็เป็นยาแก้ปวดท้องเหมือนกัน อ่ะนาโนอะไรโตอิโชเดสกะอ๋อก็เหมือนกับยาลูกกลอนเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะที่เราได้ลองปั้นดูนะคะ
一緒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 。うん。
นั่นตีคุซุริเดสกะฮัน
ハンゴンタン。
ฮังกงตังฮังกงตังเดโทยาม่าฮัตสึโนะคุซุรินะคะเป็นยาที่ถือกำเนิดที่จังหวัดโทยาม่าแห่งนี้นี่เองถ้าใครได้มาก็ลองดูนะคะยาแก้ปวดท้อง
はい。
แก้เมาค้างได้ด้วย เดี๋ยวลองดูซิมีอะไรน่าสนใจอีกหรือเปล่า คุณลุงคุณป้าไปแล้วเงียบเหงาเลย <laughs> เมื่อกี้อยู่กันหลายๆคนก็ดูเพลินดีเหมือนกันนะคะ อบอุ่นดี แพ็กเกจยาแบบว่าแปลกๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวยังไงให้ดู วันนี้เรามาสไตล์ได้ความรู้กันด้วยนะคะ นี่ติดกล้องติดเลนส์แป๊บนึงนะ นี่จะไล่เป็นสีๆเลย อันนี้ยาแก้เจ็บคอโห น่าจะเจอกันก่อนหน้านี้นะ ตอนที่เราถ่ายคิโมจินั่นแบบเสียงแหบเลยอะ นี่ยาอะไรเนี่ย ดูแพ็กเกจดี แก้มึนหัวก็ได้ แก้ตัวเย็น แก้ได้หลายอย่างนะคะ แก้ปวดท้องก็ได้ มันก็เข้าใจง่ายนะ อันนี้ก็ แก้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แก้ปวดสะโพกเหรอ อ๋อ แล้วก็มีแบบว่าแก้แบบว่า แบบจี๊ดๆในหูด้วย นี่ก็ยาหยอดตา
すみません、これもお願いします。あ、これ
นี่ก็บรรยากาศด้านในนะคะ
もう現金で結構ですから。はい。あ、袋これ一緒でいいですか？はい、はい、はい。
นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แห่หมี
はい。
ก็ ประมาณนี้ละค่ะ มันก็เหมือนแบบได้ time slip นะคะ ย้อนเวลากลับมาอยู่ในช่วงสมัยที่แบบว่าเขายังใช้ชีวิตแบบเก่าๆกันอยู่ น่าก็ยุคเอโดะแหละ ยุคเอโดะนี่ก็แบบว่าเหมือนจะมีอิทธิพลอะไรมากมายเลยกับญี่ปุ่นนะคะ แบบว่ายังมีปราสาท มีตึกรามบ้านช่องที่เป็นสไตล์เอโดะหลงเหลืออยู่ อ๋อ นี่ไง มีรูปตอนแบบเพิ่งก่อตั้งร้านใหม่ๆด้วยสมัยปีโชวะที่ 29 ค่ะ ซึ่งแบบเฮ้ยตึกมันก็เป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นอยู่แล้วอะแสดงว่าเป็นตึกโบราณอนุรักษ์มาแล้วก็มาเปิดนะคะ โชวะที่ 29 โชวะ29年って西暦で何年くらいですかね。29年、そう。うん。
あ、そう。
あー、タイタニックの近く。อ๋อ ก็หนึ่งโชวะ29ก็ประมาณ19220กว่า30กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยุคนั้นนะคะ คลาสสิกค่ะ อันนี้เหมือนจะมี แขกรุ่นใหม่มาละ ไงดีจะซื้ออะไรกลับไปดีไหมเนี่ย ซื้อกล่องยากลับดีไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไหนอ่านคอมเมนต์มั่งกันดีกว่า สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เป็นโรงงานยาของจังหวัดโทยาม่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยาญี่ปุ่นอยากจะถามนะคะ เหมือนเมื่อวานตอนที่เราทำซูชิแล้วก็ถามกันมาเรื่อยๆเนี่ยก็ถามมาได้เลย เดี๋ยววิ่งเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ถามคุณลุงที่อยู่ด้านในให้นะคะ ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่ากับเที่ยงแล้วค่ะ อากาศดีมากเลย ฟ้าใสนะคะ วันนี้จากที่เมื่อวานเนี่ยฝนตกครึ้มๆเลยค่ะ วันนี้ก็เย้สดใส ให้ดูบรรยากาศรอบๆ โอเค ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันที่ไลฟ์ที่ต่อไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราขอไปช้อปปิ้งซื้อยาดีๆกลับไปใช้ที่บ้านแล้วไปฝากที่บ้านด้วยแล้วกันค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้านะคะ ใครที่เพิ่งมาก็ดูย้อนด้วยนะคะ บ๊ายบาย